เส้นเขาจะเล็กกว่าเส้นสี่พายนิดนึงเห็นไหมเนี่ยเส้นจะเล็กกว่าเส้นสี่พาย ปกติถ้าป้าเอามาถักหมวกป้าก็จะถักเป็น2เส้นคู่แบบนี้นะคะ2เส้นคู่มันจะเทียบเท่าหรือใหญ่กว่าหรือเล็กกว่านิดหน่อยนะคะ แต่โดยประมาณก็คือเท่าๆกันค่ะ โดยประมาณกะทางสายตาทางน้ำหนักมืออะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ามือใหม่ก็จะแกะยากหน่อยนะ บางคนก็ไม่รู้จักนะคะไหมพรมแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนาะเราก็จะใช้เป็นไหมพรมพื้นบ้านประมาณนั้นแหละ สมัยก่อนเขาใช้กับเครื่องทอผ้านะคะทำเอาเส้นไหมพรมเนี่ยเข้าไปแทนเส้นได้ก็จะได้เป็นผ้าห่มออกมา ถ้าใส่เส้นได้ก็จะเป็นพวกผ้าขาวม้าเป็นผ้าเป็นผืนๆเนี่ยถ้าเอาไหมพรมเข้าไปก็จะได้เป็นผ้าห่มเขาก็จะมัดติดกันให้เราเป็นคู่แบบเนี้ย สมัยก่อนเวลาคน จะใช้ใช่ไหมก็เอา ตัวปอยไหมเนี่ยคล้องเข้าไปกับหัวเข่าตัวเองแล้วก็นั่งม้วน แต่ป้าน่ะชอบเอาใส่เก้าอี้เก้าอี้หัวกลมหรือเก้าอี้ที่มีพนักที่มันไม่มีพนักพิงไหมไม่หลุดอ่ะนั่นแหละป้าก็จะเอาใส่อย่างนั้นแล้วก็ม้วนม้วนขึ้นมานี่เวลาเราจับเป็นคู่อย่างเงี้ยก็จะถักเป็นคู่แบบนี้เลยม้วนม้วนม้วนก็จะมีเครื่องกอไหมถ้าเวลาใช้กับเครื่องกอก็อาจจะกอเป็นเส้นเดียวเนี่ยรีวิวไหมพรมสามพายนะคะเหมาะสำหรับถัก ทำตุงถักหมวกถักปลอกทิชชู่ถักเครื่องใช้อะไรประดับสวยๆงามๆถักกระเป๋านะคะสนใจติดต่อได้ค่ะ